อยากให้ทุกท่านเตรียม stand standby ไว้ช่วยช่วยชีวิตอยู่หน่อย แล้วก็อาจจะว่าทุกท่านก็มามอบแทนให้นักเรียนเลยนะคะไปขยับให้พี่นิดนึงนะคะท่านก็ด้านล่างหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูท่านผอ.กองกับพี่โก้นะ
อ่าเราจะทำแบบนี้นะคะคนนะคะสวยงามค่ะ หลังจากนั้นก็ ลงอ้อมไปด้านหลังนะคะเดินอ้อมไปด้านหลังลูกอ่าแล้วก็ลงจากเวทีได้เลยนะลูกสาวคนแรกค่ะจุดแรกเลยถูกต้องค่ะสวยงามมากค่ะ รับมอบค่ะ อ่าทำท่า อ่ามีมีไหว้ได้นะคะแล้วก็รับมอบค่ะต้องต้อง
อยากได้อะไร อยากอยากได้อะไร พอเก๋ดีครับวันนี้ทำไมพอสวยจัง ใช่
จุดลงเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดกิจกรรมวันเด็ก Festival สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกท่านคะเรียนเชิญที่ด้านใน ตรงหน้าเวทีการจับฉลากการแจกของรางวัลจะหยุดก่อนนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าสู่ในช่วงกิจกรรมเปิดอันอย่างอลังการงานสร้างของเราในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพิธีเปิดเสร็จนะคะน้องทั้งหลายแหล่จะมีการแจกของรางวัลให้กับน้องๆค่ะ น้องๆสวยของเราไม่เคยดูอายุเยอะเลยค่ะเหมือนเด็กตลอดค่ะจะบอกว่าสิบแปดอีกครั้งก็เช่นกันน้องหนูๆค่ะเราได้รับของรางวัลได้รับสิ่งดีๆมากมายเพราะว่าเรามีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วที่เข้มแข็งแล้วก็ One, two, three.
ต่อไป วงโปงลาง จิกตีศรีบุรพา โรงเรียนชุมชนบ้านโนนจิก